สวัสดีเพื่อนๆช่องขอบเต็นท์ทุกๆคนนะคะ วันนี้พวกเราจะมารีวิวเต็นท์ตัวหนึ่งที่เราใช้กางใน2คลิปก่อนนี้ค่ะ ไปดูกันได้นะคะ เป็นเต็นท์ Camp Design ขนาด 9x7 โดยที่เต็นท์นี้นะคะ เขาจะให้มาทั้งหมด 2 ถุงค่ะ เป็นถุงตัวเต็นท์แล้วก็ถุงเสา น้ำหนักรวมอยู่ที่ 18 กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง หนึ่งเลยก็จะเป็นตัวเต็นท์ที่เป็นตัวเต็นท์ผ้าแคนวาสนะคะ อย่างที่2ก็จะเป็นใบรับประกันค่ะ เก็บไว้ให้ดีๆเลยนะ ต่อมาเป็นถุงเสาแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีเสา จะมีเสาคานบน เสาเทเลส แล้วก็เสาด้านข้างเต็นท์2เสานะคะ เป็นเสาอลูมิเนียม หนาสุดอยู่ที่ 3 มิลลิเมตร พร้อมทั้งเสาเฟกโบลอดสีดำ4เส้นค่ะ สมอเหล็กยาว 25 เซน ทั้งหมด 12 อันนะคะ เชือกอย่างดีอีก 2 เส้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกางเต็นท์กันเลยนะคะ กราวชีทที่บุ๋มใช้ขนาด 2 คูณ 2.5 เมตรนะคะ ด้านหน้าเต็นท์สังเกตง่ายๆจะมีโลโก้ Camp Design อยู่ ก่อนอื่นเลยเราตอกสมอให้ครบทั้งหมด 8 จุดนะคะ โดยควรดึงตัวเต็นท์ให้ตึงเลยนะคะ จะได้ขึ้นรูปให้สวยงามค่ะ จากนั้นเราเตรียมเสาคานบน 2 ต้นค่ะ มาวางพาดไว้ จากนั้นเพื่อนๆหยิบเสาเล็กๆสีดำค่ะ ที่เขาให้มา4เส้น นำมาประกอบกับเสาคานบน สอดเข้าไปในผ้าค่ะ ฝั่งละ2เส้นนะคะ ต่อมาเราทำการ ต่อเสาคานบนเข้าด้วยกันค่ะ ตามในคลิปเลยนะคะ แล้วก็สอดตัวล็อกมาล็อกตรงรอยต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ หลังคาเต็นท์ จัดรูปทรงนิดหน่อยค่ะ ให้ดูตึงสวยงาม เสร็จแล้วเพื่อนๆมองหาเสาข้างเต็นท์ค่ะ นำมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ จะมีทั้งหมด2เสา เสาสองข้างนี้จะเป็นตัวที่ยกเต็นท์ขึ้นมาให้เป็นรูปทรงนะคะ สามารถปรับระดับความสูงได้ถึง 5 ระดับเลยนะคะ ถ้ากางคนเดียวเราขึ้นทีละข้างนะคะ ประกอบตัวเสาข้างเข้ากับเสาคานบนแล้ววางในจุดที่วางเสาเต็นท์ เสาข้างเต็นท์นะคะ เพื่อนๆอาจจะเลือกที่จะปรับระดับตามที่ต้องการหรือสูงสุด ไว้นะคะ แล้วค่อยประกอบเข้ากับตัวเสาคานบนนะคะ เพื่อขึ้นเต็นท์ก็ได้ หรือเพื่อนๆอาจจะมาปรับทีหลังก็ได้ค่ะ โดยที่ระดับที่เขามีให้เลือกเนี่ยมีทั้งหมด 5 ระดับ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นระดับ 5 เลยค่ะ สูงที่สุด สูงมากก็ตึงมากนะคะ ลองดูรายละเอียดเต็นท์แบบใกล้ๆนะคะว่างานเขาค่อนข้างละเอียดดีมากๆเลยค่ะทุกคน
ก็จะมีที่รัดนะคะ สำหรับเทเลส ตีนตุ๊กแก แบบนี้นะคะทุกคนทั้งหมด ฝั่งนี้3จุดนะคะค่อนข้างเหนียวอยู่นะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ โอเคอีก3จุด นี่พอเพื่อนเปิดมาก็จะเป็นซิปซิปอย่างดีเลยนะคะ นี่ขึ้นได้สุด เหมือนกันนะคะฝั่ง ตรงนี้เป็นเทอร์เลสได้ เราถ่ายข้าง เดี๋ยวพาชมข้างในนะคะ ซิปเริ่มดีจัง เลย จริงๆไม่ต้องก้มเนี่ยติดก้ม บานใหญ่เลยโหรู้สึกเย็นเลยอ่ะพอเปิด ตรงนี้เราจะปล่อยอย่างนี้ก็ได้หรือว่า จะ ม้วนก็ได้นะคะมันก็จะแบบพอสอดๆได้ ประมาณนี้ ตรงไหนก็ได้ค่ะมันถอดออกได้นะคะตรงนี้ แล้วก็ด้านบนเป็นที่ใส่ของเหมือนกันค่ะ เนาะเป็นตะข่ายใส่ของ ก็กรองแสงจาก หลังคาได้ระดับหนึ่งนะคะ จุดแขวนไฟนะคะอเนกประสงค์ก็จะมีฝั่งนี้1จุด นะคะ ฝั่งนี้ อีก1จุดนะคะ อันนี้มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งประตูตรงนี้ก็มีค่ะสะดวกสบายมากทุกคนอเนกประสงค์ สายไฟนะคะตรงนี้ทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นช่องขนาดประมาณคืบหนึ่งนะคะ นี่จะเล็ก นะนี่ก็ไว้ใส่สายไฟได้นะคะทุกคน นี้1จุดจุดที่1จุดที่2นะคะทางด้านหลังตัวนี้จะใหญ่เลยแบบเหมาะสำหรับแบบท่อแอร์อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ใหญ่มากทุกคนเนี่ยประมาณแบบ2คืบเลยที่ผมวัดให้ดูเนาะ พอเราลู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอากาศเขาถ่ายเทโฟลว์ดีมากเลยทุกคน รุ่นนี้ 7x9 จะไม่มีหน้าต่างซ้ายขวานะคะทุกคนแต่มีให้เลยก็คือบานใหญ่ด้านหลังเนาะ แล้วก็ ขนาดนะคะทุกคนสูงเนี่ย2เมตร5เซนนะคะแล้วก็กว้าง2เมตร70คูณ2เมตร10เลยนะคะทุกคน ก็ ดีเลยอะกว้างแบบว่า3คน4คนเนี่ย4คนนอนได้ค่ะ2คนนอนหลวมๆเลย3คนก็คือนอนสบายนะคะ เนาะประมาณนี้ โอเค ตัวนี้ก็เป็นผ้าแคนวาสนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นดีเทลให้เพิ่มเติมละกัน จบแล้วนะคะกับการรีวิวเต็นท์ Camp Design ขนาด 9x7 นะคะทุกคนเป็นเต็นท์ผ้าแคนวาสแบรนด์คนไทยนะคะทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับครอบครัวที่มีลูกน้อยหรือว่าแบบว่าวัยรุ่นแบบพวกเรานะคะ2คนอะไรอย่างนี้นะคะอยากบอกว่าแบบเยี่ยมจริงๆค่ะชอบมากๆเลยตัวนี้นะคะก็ถ้าล็อตนี้หมดก็น่าจะมีล็อตหน้านะคะยังไงก็ลองถามทางเพจ Camp Design เขาไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องขอบเต็นท์ของพวกเราด้วยนะคะรวมทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะทุกคนวันนี้เรามีทุกๆช่องทางเลยค่ะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะคะเราจะไปรีวิวลานกางเต็นท์ที่ไหนหรือจะไปรีวิว อุปกรณ์เต็นท์อะไรอีกนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะวันนี้แค่นี้ละค่ะบ๊ายบาย